ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จัดทำโดยนายเจษฎาอิ่มอยู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนวัดลาดเขาปูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1นำเสนอ เรื่องการพัฒนา Soft Power คีตะมวยไทย ด้วยรูปแบบ AIRPLANE Model โรงเรียนวัดลาดเขาปูนดังหัวข้อต่อไปนี้ 1. ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ความเป็นมาและสภาพของปัญหา ในปีการศึกษา 2566 นักเรียนโรงเรียนวัดลาดเขาปูน 81.31% มีผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายต่ำกว่าเกณฑ์ ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมและการเรียนรู้ของผู้เรียน รวมถึงได้มีนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ส่งเสริมนโยบาย 1 โรงเรียน 1 Soft Power สถานศึกษาเล็งเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้ศึกษาและวางแนวทางพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา สถานศึกษาสร้างนวัตกรรมบริหารงานและส่งเสริมคีตะมวยไทย โดยใช้รูปแบบ AIRPLANE Model มีวงจรคุณภาพ Deming PDCA เป็นกลไกหลัก ในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายผู้เรียนให้เป็นไปตามเกณฑ์เป็นการบริหารงานที่ตอบสนองนโยบาย อีกทั้งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะความเป็นไทยตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน จุดประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อสร้าง Soft Power คีตะมวยไทย โรงเรียนวัดลาดเขาปูน 2. เพื่อพัฒนาคุณลักษณะความเป็นไทยตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 3. เพื่อสร้างเสริมสมรรถภาพกายของผู้เรียน โรงเรียนวัดลาดเขาปูนให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 59 คน ได้รับการพัฒนาคุณลักษณะความเป็นไทย และการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายผ่านโครงการ กิจกรรม และกระบวนการจัดการเรียนการสอนวิชาพลศึกษา เชิงคุณภาพ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ปีการศึกษา 2567 มีคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 กำหนดกล้าแสดงออกตามตัวชี้วัด และพฤติกรรมบ่งชี้ข้อที่ 8 รักความเป็นไทย ในระดับดีขึ้นไปและมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ มาตรฐาน 3. กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบนวัตกรรม AIRPLANE Model มีความหมาย และดำเนินหน้าที่ขับเคลื่อนด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ดังนี้ P Plan วางแผน ประกอบด้วย A Attitude การสร้างทัศนคติเชิงบวกให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง I Insight Plan การวางแผนและจัดทำแผนทุกประเภท โดยดำเนินตามบริบทของโรงเรียน D Do ปฏิบัติ ประกอบด้วย R Roadmap ดำเนินการตามแผนหรือเส้นทางที่กำหนดไว้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning P Participate การมีส่วนร่วมในการพัฒนา Soft Power คีตามวยไทย L Love การทำภารกิจการพัฒนา Soft Power คีตามวยไทย ด้วยใจรักและเอาใจใส่ A Action Fighting การดำเนินการตามเป้าหมายอย่างมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ C เช็คตรวจสอบ ประกอบด้วย N Network การตรวจสอบงานโดยใช้เครือข่าย PLC A Act ปรับปรุงผลงาน ประกอบด้วย E Evaluation การสรุปผลเพื่อปรับปรุงและพัฒนา การดำเนินงานกิจกรรม ปฏิบัติตามปฏิทินงานที่ตั้งไว้ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ด้านการออกแบบเครื่องมือ AIRPLANE Model ส่งผลให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพประสบผลสำเร็จครบกระบวนการ PDCA ด้านการเลือกคีตามวยไทยเป็น Soft Power ของสถานศึกษาได้รับการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนากระทั่งได้รับรางวัลและผลงานเป็นที่ยอมรับ ด้านการจัดโครงการกิจกรรมและการจัดการเรียนการสอนดำเนินกิจกรรมบรรลุตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ประสิทธิภาพของผลงาน การสร้าง Soft Power คีตามวยไทย มีการวัดผลการทำงาน ในแต่ละขั้นตอนที่ถูกต้องตรงตามหลักวิชาการ ส่งผลให้งานมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง การใช้ทรัพยากรในการพัฒนา Soft Power คีตามวยไทย มีการประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสมคุ้มค่า โดยซ่อมแซมประยุกต์ชุดการแสดงและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุด 4. ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่จะได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ คีตามวยไทยได้รับการพัฒนาเป็น Soft Power ของโรงเรียนวัดลาดเขาปูนเป็นที่รู้จักได้รับการยอมรับในชุมชน จังหวัดได้ออกบริการเผยแพร่การแสดงและได้รับรางวัล ผู้เรียนได้รับการปลูกฝังมีพฤติกรรมระดับดีเยี่ยมตามตัวชี้วัด ในด้านคุณลักษณะความเป็นไทย ทั้ง 3 ตัวชี้วัด 8 พฤติกรรมบ่งชี้อีกทั้งผู้เรียนได้รับการสร้างเสริมสมรรถภาพกายทั้ง 5 ด้าน ผ่านการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐาน ผลสัมฤทธิ์ของงาน จากผลการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านรักความเป็นไทยของผู้เรียนจำนวน 59 คนในปีการศึกษา 2566 อยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละ 61.20 และหลังการเข้ารับการพัฒนาด้วยรูปแบบ AIRPLANE Model พบว่าอยู่ในระดับดีเยี่ยมคิดเป็นร้อยละ 96.04 มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากที่สุด ได้รับการพัฒนา ปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีการพัฒนาสมรรถภาพทางกายผ่านเกณฑ์การประเมิน 11 คน ในปีการศึกษา 2567 พบว่าผู้เรียนผ่านการประเมินทั้ง 59 คน ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถภาพทางกายให้ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐาน 2. ผู้เรียนสามารถแสดงคีตามวยไทยในงานการแสดงต่างๆ ได้ 3. ผู้สอนพัฒนาศักยภาพตนเอง และมีนวัตกรรมการสอนที่พัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ 4. ผู้บริหารบริหารงานตอบสนองนโยบาย โดยใช้หลักบริหารแบบมีส่วนร่วม 5. สถานศึกษามี Soft Power ประจำโรงเรียน 5. ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากการได้รับการสนับสนุนรอบด้านจากผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูคณะผู้ปกครอง ได้รับคำชี้แนะการบริหารงานจากคณะผู้บริหาร เสริมสร้างทักษะมวยไทย โดยผู้เชี่ยวชาญ และได้รับโอกาสจากหน่วยงานภายนอกให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะมวยไทยผ่านเวทีการแสดง 6. บทเรียนที่ได้รับ Lesson Learned เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมกัน โดยให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เพื่อได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมการเรียนการสอนอย่างรอบด้าน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ การเผยแพร่ผลงานในสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกับบุคลากร การเผยแพร่ผลงานภายนอกสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นโรงเรียนที่มีความสนใจพัฒนาเรื่องคีตามวยไทย การเผยแพร่ผลงานช่องทางออนไลน์เช่น เว็บไซต์ครูบ้านนอกและเว็บไซต์การศึกษาไทย เกียรติบัตรการเข้าร่วมมหกรรมประกวดศิลปะมวยไทย ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย จากกรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เกียรติบัตรเป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 เกียรติบัตรเป็นผู้มีความสามารถในการฝึกสอนการแสดงคีตมวยไทย โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี